Merci หนาวไหมอัญญาหนาวไหมคะ หนาวคนพี่มาปั่นจักรยานเป็นแล้วนะคะ พี่ทักอาย
Allez,
โอ้ย กีวีเสร็จวีซ่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้ แม่ปล่อยเด็กๆเล่นที่บ้านพี่วิเวียน แล้วก็จะออกมาซื้อพวกเนื้ออะไรไปบาร์บีคิวกันเนาะด้วยความที่ร้านขายของอะค่ะร้านขายพวกเนื้ออะไรเนี่ยมันอยู่ใกล้ร้านดอกไม้ ก็เลยแวะมาดูต้นไม้สักหน่อยค่ะเผื่อได้ต้นแอปเปิลหรือต้น ผลไม้อะไรไปปลูกที่บ้านสักต้นนะเนาะ แต่ขอดูราคาก่อนค่ะ ต้นละ 35
Ah non, René de René.
แล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ค่ะ บางต้น ก็27ฟรังต้นเล็กเนาะ
Golden. Ah, les golden, c'est bon les golden.
Golden
Ouais.
How much? Golden name same dog เลยอะ
Oui.
ชื่อ Golden นี่ค่ะ
Mais ça c'est bon, c'est for eat like this.
พัน Golden
I have to look what good for eat.
อุ้ยอุ้ย can you show me picture please? ลาลาอย่าละบ้าอย่าละบ้า
Ah, le...
นี่เขามีบอกตรงนี้ด้วยค่ะ ว่า พันธุ์ไหนชื่ออะไร
Ah, les pommes, là-bas.
แอปเปิลอยู่นี่
Comme ça, là.
No, I want like this.
Cop.
This one. Yeah, I want this.
Idared. Acidulé, sucré.
Acid.
Alors ça c'est acide.
อุ้ย take this one.
Ça c'est sucre.
ไม่เอาหวานเอาที่มันกรอบอมเปรี้ยว
Sucre, sucre. Sucre, sucre. Pomme gros à très gros. Octobre. Fine, croquante, juteuse, mais assez peu aromatique. C'est notre mode testé.
เอาไว้ This one น่ะเหรอ
Effectivement, juteuse, sucrée, très bonne qualité gustative et bon arôme. This one c'est alors the tasty good,
I want this one. Yes.
but this no too good.
Yes. I
Très bonne pomme de table, c'est very good pomme for eat like this.
Okay, wait. This one I like. I want
Discovery et puis Amsdine.
Amsdin. What name นะ
This is one. Amsdine.
Amsdin ต้องหาชื่อก่อนค่ะ
60 red. Pas ça.
How much?
27.
But can look not the tree ไหม have
Oui, I want look if I'm not done.
ต้นมันไม่ค่อยสวยเลยค่ะ
Look no good this one.
Yes. ได้มาแล้วค่ะ ติดลูกมาด้วย อากาศร้อนมากทุกคน เกือบหายใจไม่ออกฮะ
Huh? Don't know what in Thailand.
Et là.
บรรยากาศตอนเย็นค่ะทุกคน อากาศก็ร้อนเหมือนเดิมค่ะ แต่วันนี้ฝนไม่ตกแค่แบบเหมือนเมฆมาแล้วก็คิดว่าจะฝนแต่ก็ไม่ฝนนะคะ ดีมากเลย จัดวันเกิดน้องจอยมาถึงช่วงเย็นแล้วนะคะทุกคน ช่วงเช้าก็จะมีพวกเพื่อน มาเปิดของขวัญมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนช่วงเย็นก็จะเป็นญาติๆแล้วก็เพื่อนของ พี่บีเบียนแล้วก็พี่เขยค่ะ แม่ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศเพราะว่าหนึ่งเด็กเยอะแม่ต้อง save ความเป็นส่วนตัวให้เด็กๆด้วยสองมีเพลงด้วยกลัวติดลิขสิทธิ์ค่ะ ก็เลย ถ่ายไม่ค่อยได้เยอะไม่ได้เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ เก็บบรรยากาศได้ทีละนิดทีละน้อยอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่จะทอดปอเปี๊ยะแล้วค่ะ
I go in there because I have full one.
พ่อมัดกลัวหมดก่อนนางรีบเข้ามาในครัวไว้ บอกเดี๋ยวฉันต้องกินก่อนไม่งั้นวางปุ๊บหมดปั๊บ
Allez hop, pif. Voilà. Tout à l'heure.
เจอกันค่ะนี่
Thanks my wife.
เดี๋ยวแม่ขอตัวเอาไปเสิร์ฟกันนะคะทุกคน
Ah, je vois <laughs> d'où ça vient.
Toutes les techniques sont bonnes, hein.
Oui, oui. <laughs> Tirez la couverture à soi.
Evelyne. Bientôt fini hein.
Non, Evelyne, il n'y en a plus.
บรรยากาศก็จะแบบประมาณนี้ค่ะ แม่ไม่รู้ว่าคนเยอะขนาดนี้ไม่งั้นก็จะเอามาเยอะอะ ทุกคนพี่เอมมาปั่นจักรยานเป็นแล้วนะคะ อยู่ๆนางก็เป็นนะคะ ครั้งล่าสุดก็คือ นู่นน่ะคลิป EP อะไรแม่จำไม่ได้ที่ซัมเมอร์กำลังจะมานะ อันนั้นที่เริ่มหัดและครั้งนี้คือครั้งที่สองนางก็ปั่นได้ของนางเลยอะ แต่ว่าต้องใช้พื้นที่เยอะหน่อยอะ มามะเลียให้อะเอ็มม่าลองปั่นให้พี่ๆดูหน่อยค่ะ ปั่นเป็นแล้วเอ็มม่าเป็นแล้วค่ะจักรยาน บทจะเป็นก็เป็นง่ายๆเลยค่ะ อ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ตอนนี้ก็กำลังบาร์บีคิวกันอยู่ค่ะ ให้เด็กๆกินก่อน เด็กๆกินเสร็จแล้วก็ผู้ใหญ่ก็กินค่ะ เอาดันขึ้นไปค่ะ แดดไหม้แก้มเอมม่า เอมม่าไม่ยอมทาครีมกันแดดรอบสองอะ ส่วนอัญญาก็นู่นนะคะ อยู่ชิงช้านู่นนะ หน้าร้อนก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน บ้านพี่ เพื่อนๆจากฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆของพี่วิเวียนเนาะ ไปแล้ว อัญญาหนาวไหมคะ หนาวเหรอ อัญญาดาดูหมาม่านู่นผ้าอยู่ตรงนู่นน่ะ อยู่ข้าง ตรงที่อัญญานั่งกับมาม่าอัญญานั่งกับมาม่าตรงไหนคะ อยู่ข้างหลังน่ะ ข้างหลังตรงนู้นน่ะ ข้างหลังเขาทางนู้นน่ะ อยู่กับเก้าอี้น่ะ เห็นไหมคะ มาไปเอาผ้าให้มาม่าได้ไหมคะ ไม่วิ่งกับอันนั้นลูกมันเป็นไม้แหลม ไม่ใช่อยู่ข้างหลังค่ะข้างหลัง อยู่ฝั่งนู้นน่ะเอ็มม่ามาดูมือมามะอยู่ตรงข้างหลังฝั่งนู้นน่ะลูก อุ้ย ขอบคุณค่ะ Merci beaucoup ขอบคุณมากๆค่ะ อัญญาหนาวเหรอ โน่มาม่าไม่หนาวอัญญาดาหนาว อ๋อมีลมอ่ะมันก็เลยหนาวเนาะ โอเค
Mama, mama, na?
โน่มาม่าไม่หนาว
No, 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 ni, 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 ni,
อ๋อมันมีลม มาม่ากลัวมาม่าหนาวเงี้ยเหรอ
ฮะ
โอเคมาม่าหนาวก็หนาวอ๋อหนาวค่ะ มาม่าหนาว
Mama,
อ่ะอัญญาดาเข้ามาก่อนแล้วผม อ่ะห่มผ้าตัว
Mama จะมาชื่นจะ
อ่ะขึ้นก่อนนะคะอ่ะห่มผ้า โอเค
มันนั่นตา
อ่ะนอนตัวนอนกับหมออัญญาดาหิวข้าวไหม อัญญาหิวข้าวไหมคะ
เอ้มาม่า
ทุกคน
มามา มานอนอยู่นู่น
อ๋อให้หมามานอนตรงนี้
ตาย
เดี๋ยวมาให้จีจี้ดูก่อนนางมีขี้แมงวันตรงนี้ค่ะพูดมากแน่เลยเนี่ย <laughs> ขี้แมงวันพูดมากเนี่ยไฟเนี่ยไฟอ่ะ ขอดูหน่อยขอดูไฟหน่อย ได้ไหมคะ โอ้ไม่ให้ดูหรอ
นี่ป๊าป๊าโอ
ไหนโบโบอยู่ที่ไหนไม่มี
จุนี
ไม่ใช่มันมีขี้แมงวันสีดำ ขี้แมงวันมันมีสีดำเนี่ยดูอยู่ตรงนี้ปิ๊ดปิ๊ดติ๊ดตรงเนี้ย
No. No, no, papa, oh, oh.
โอ้ ตรงนี้อ่ะไปทำอ่ะไปทำอ่ะไปทำอ่ะนางบอกนางเจ็บขานางจะใช้ไม้อันนี้ค่ะทุกคน โอ้โห ขนาดนั้นเลย เมื่อกี้เบะปากร้องไห้เพราะว่าแม่ไม่ให้เล่นอันเนี้ยค่ะมันจะคว่ำมันจะแบบล้มอย่างเงี้ย ทำได้อะทำได้ก็ทำ อ๋อหออ๋อหอ หายเจ็บยังขา
Mama
อ่าฮะ
นี่นี่อัน นี่นี่นี่อันเท้า
อ๋อหนึ่งอันของเขา
Pendant les vacances. Quand vous revenez du Portugal.
อันนี้
เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน เย็นแล้วตอนนี้ เอมม่าค่ะไปเอากระเป๋ามาได้แล้วลูก ไปเอากระเป๋าค่ะเล่นจน
Tu vas mettre des habits?
น้ำหนักลดแล้วมั้งเนี่ย
Mais non, elle va pas, elle reste pas comme ça.
นาง ก็ยืดตัว
She change, non? She just put.
ไปเปลี่ยนชุดก่อนเลย เร็วๆเข้า โอ้โห อัญญาจะแว้นค่ะอัญญาจะแว้น อัญญาจะอยู่กับตาตาวิเวียน ยังอยู่ไม่ได้ตาตาทำงานพรุ่งนี้ ตาตาวิเวียนทำงานพรุ่งนี้ ฮะ
Nous pouvons pas
Oh, non, non.
Et voilà,
Non, non.
regarde. C'est mieux que pas aller.
เก็บบ้านลมแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เขยก็จะเอา ไปคืนเขา
Si vous faites coincer dessous,
ละ
On dit c'est pas le week-end.
tu fais un bec, elle veut te faire un bec.
Regarde, ça brosse.
เจ้าซัก
Baby.
เจ้าเจ้าซัก elle vous fait bec ไปลำลากันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้ว ไปเร็วๆอัญญาดา ไม่ง่ายค่ะ
Agnada,
ที่จะพาเด็กๆกลับบ้าน
on y va.
Essaie d'y aller sur le toit.
Allez hop.
Le comment?
รองเท้าน้องใส่แล้วใช่ไหมคะ
Oui.
รองเท้าน้องอ่ะอยู่ไหน โอเค ลืมอะไรอีกไหม
C'est quoi ça, Tukta?
เป็นอะไรอัญญา ฮะ จุบซัก
Zach.
Ah,
ซัก il est timide ซักพี่ซักอาย
Zach! Allez, va faire un bec à Zach alors. Elle veut te dire ciao ciao.
พี่ซักอาย
Elle veut te faire un bec.
ชื่อแต้มแก้มจุ๊บแก้มหอมแก้มก็ได้หอมแก้มพี่ซักอาย
Vas-y. Allez, bye.
โอ้ย
<laughs> Allez, viens alors.
อายขาวอายขาวพี่ซัก อายขาว
Tu dis ciao ciao comme ça, ciao ciao Zach. Hop.
ไป
C'est ma deuxième chanson préférée, le
Le quoi?
กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน
Le
ไม่สปาเหรอ
T'as brossé les dents ce matin?
Non.
À midi?
Non. Tu as oublié.
On n'a pas dîné. En tout cas, moi non.
Bien. Et puis alors, c'est pas si vous n'avez pas dîné, faut pas vous brosser les dents, c'est ça? Le matin non plus.
Ouais, le matin, surtout le matin.
Le matin.
C'est dégueulasse, non?
เล่นจนลืมแปรงฟันกันเลยค่ะ
Le matin, je sais plus si je me suis brossé.
โอเคทุกคนเดี๋ยวแม่ขอตัวลา ไปก่อนนะคะ
Ah, moi, c'est sûr que c'est pas brossé.
ไว้เจอกัน EP ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Bye bye.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
ครับ
Non, toi, tu dois dire ça.
ครับ
ตัวจุดีค่ะโอ้ย